หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะก็เกือบ100 ปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ สวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่3แยกไฟแดงด้านเหนือนะ3แยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียก3แยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้าม3แยกตลาดนาใหม่นะอุตรดิตถ์ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส.
Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่2วังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกส.เมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส.ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน PT น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้าอำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวางนะสหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับ099 002 4999 099 002 4999มาถึงเรื่องราวข่าวนี้ต่อกันเลยนะครับนี่ก็ชาวบ้าน ฝากเงินมาทั้งชีวิตแต่เบิกไม่ได้ นะกว่า20 ล้านน่ะ สหกรณ์ทางด้านผู้จัดการบอกว่า มันขาดสภาพคล่องหลายอย่างเลย <laughs> เอาอีกแก้วเอาอีกแก้วมาอีกแก้ว อันนี้เรื่องราวข่าวนี้ท่านผู้ฟังชาวบ้านที่หมู่ 5ตำบลท่ามะเขือแล้วก็หมู่ 1ตำบลหัวถนนอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรกว่า30คน ซึ่งเขาก็เป็นสมาชิกเงินฝากของสหกรณ์การเกษตรในจังหวัดกำแพงเพชร ก็รวมตัวเข้าร้องทุกข์ต่อสื่อมวลชน นะหลังจากที่แต่ละรายเนี่ยเขาเอาเงินไปฝากแล้วก็ไม่สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้ โดยก็นำสมุดบัญชีเงินฝากของแต่ละรายมารวมกันก็มียอดเงินที่ไม่สามารถถอนได้รวมกว่า20 ล้าน ทางที่ผ่านมาได้พยายามขอถอนเงินแต่ถูกบ่ายเบี่ยงแล้วก็ให้ลงชื่อต่อคิวเอาไว้ว่าอย่างนั้นน่ะ บางรายขอถอนเงินหลักแสนแต่พอถึงวันรับเงินกลับได้หลักหมื่นหลักพันแค่นั้นเอง บางรายเนี่ยนำเงินที่หามาทั้งชีวิตฝากไว้ตั้งแต่ปี 2557 นะ10 ปีมาแล้วอ่ะ ปัจจุบันมียอดฝากตั้ง 3,700,000 ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะถอนเงินมาใช้ได้ทุกวี่ทุกวันกินไม่ได้นอนไม่หลับป่วยเข้าโรงพยาบาลกันหลายรอบ บางรายเครียดป่วยซึมเศร้าอยากจะฆ่าตัวตายเลย ขณะที่บางคนเนี่ยนำบัญชีเงินฝากของคนในครอบครัวที่ไม่สามารถขอเบิกเงินได้เอามาโชว์ครับก็พบว่ายอดรวมเนี่ยกว่า 5,874,000 บาท โดยยังไม่ได้รับคำตอบเลยว่าจะเบิกเงินได้เมื่อไหร่ นอกจากนี้ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลว่าช่วงแรกตั้งแต่ปี 2557 เนี่ย ชาวบ้านที่เป็นสมาชิกเงินฝากของสหกรณ์การเกษตรคลองขุง ก็ได้ดอกเบี้ย ร้อยละ 5.25 ต่อปีนะ ร้อยละ 5 บาทกับอีก 1 สลึงต่อมาปรับลดดอกเบี้ยเหลือร้อยละ 3 บาท 50 ตังค์ต่อปี โดยไม่ใช่เป็นการฝากเงินประจำแล้วก็สามารถถอนเงินได้ตามปกติซึ่งก็มีสมาชิกอีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถกู้เงินไปลงทุนทำการเกษตรและอาชีพอื่นๆได้แล้วก็ต้องเสียดอกเบี้ยตามปกติของสถาบันการเงิน โดยทั้งหมดรวมตัวกันไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันดำเนินคดีเอาไว้ที่โรงพักคลองขลุงแล้วเมื่อวันที่ 28 ตุลาที่ผ่านมา ชาวบ้านบางส่วนร้องทุกข์ยังศูนย์ดำรงธรรมเพื่อให้สหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชรในฐานะหน่วยงานต้นสังกัด ให้การช่วยเหลือหาทางออก แม่แก่ฉ่ำนามสกุลอยู่โตอายุ 71 ปีเล่าให้ฟังบอกว่า ตั้งแต่ สหกรณ์การเกษตรอันเนี้ยมันก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยนะ ยายก็เอาเงินไปฝากเอาไว้ตลอดเลยตั้งก็ก่อตั้งจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะทุกวี่ทุกวันเนี่ย รวมแล้วเนี่ยไอ้หนูดูเนี่ยดูหนึ่งสมมติเงินฝากเนี่ย 3,800,000 กว่าบาทแล้วอ่ะ ช่วงหลังๆเนี่ยยายก็ไปขอถอนเงินสดมาให้ ลูกหลานมันใช้ ก็ได้รับคำตอบบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินให้ถอนยายก็ถามว่าเอาไอ้วันนี้ไม่มีให้ถอนอ่ะ เราเมื่อไหร่จะมีแล้ว เขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะยาย ไม่มีกำหนดหรอก ยายก็อยากจะถอนเงินเอาไปซื้อที่นาให้ลูกให้หลานมันทำนากันไอ้ปีนี้เขาว่าข้าวได้ราคาดีนะ ก็ไปถอนเขาก็ไม่ให้ถอน เจอแบบนี้นี่ก็โอ้ยายก็เครียดเลยอะเซ็งเลยอะวัยรุ่นเซ็งเลยอะ ไม่จักจะทำยังไงก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็ตั้งทนายฟ้องร้องเลย ยายฉ่ำว่าอย่างนั้นครับ นางมาลัยพิลึกนี่อายุ47ปีบอกว่าอีตอนนี้ตัวเองและครอบครัวญาติพี่น้องรวม4คน เอาเงินไปฝากรวมกันเกือบ6ล้านตั้งแต่ปี59แล้วนะ ก็สัก8ปีแล้วเนาะ ใช่ไหม ก็ไม่สามารถถอนเงิน ออกมาใช้ได้เหมือนกัน คนที่สหกรณ์เขาบอกว่ามีเงินให้ถอนหรอก พูดง่ายนะ ไม่มีเงินให้ถอนหรอก เอา ไม่มีได้ไงแล้วเงินฉันฝากเอาไว้เนี่ยลอง6 ล้านอ่ะ มันไปไหนอ่ะ เนี่ย ยังไงเขาก็ไม่มีไอ้ถอนนี่ตอนนี้นี่กินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วเครียดเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่เงินของฉันคนเดียวแล้วของญาติพี่น้องอีกเอามาฝากในรวมกัน6 ล้านเนี่ย โอ้หลายคนเลยท่านผู้ฟังพอแก่ไม่แก่นี่ลุงกฤติศักดิ์นี่เป็นข้าราชการเกษียณนะ แกก็บอกว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยมีเงินฝากรวมกันหลายสิบล้านเลยนะไปถอนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 3.5 ช่วงแรกได้นะ แต่ถ้าว่าถอนเยอะๆเนี่ยเขาไม่ให้ นะครับได้มาทีก็ครั้งละหมื่นสองหมื่นแค่นั้นเองปรากฏว่าหลังๆไม่ให้เลย ของตนเองเนี่ยกู้เงินบำเหน็จบำรุงชีพมาเพื่อฝากกินดอกเบี้ยแต่มาเจอแบบนี้ลำบากเลยเพราะว่าต้องไปจ่ายเงินกู้เดือนละ 5,800 นี่ <laughs> ลุงก็เข้าใจทำเนาะ ไปกู้เงินมาฝากกินดอกโอ้ยอะไร <laughs> เจออย่างนี้ก็เลยเป็นหนี้ดอกเบี้ยซะเลย นี่ก็ป้าลำชวนสีแพ่งนี่ก็บอกว่า ทำเรื่องขอกู้นะ3 ครั้งแล้วโดนเลื่อนนัดมา3 ครั้งแล้วยังไม่ได้เลยล่าสุดเนี่ยค่าไฟของสหกรณ์เขายังไม่จ่ายเลยว่างั้นนะ ไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟสหกรณ์นะคิดดูดิ ตนเองนี่หาฝากเงินที่หามาได้ทั้งชีวิตหวังจะได้กินดอกเบี้ยเนี่ยโอ้โหมาเจออย่างนี้นี่วัยรุ่นเซ็งอีกเหมือนกัน ฝากไปล้านกว่าบาทเนี่ย นี่เครียดเหลือเกินในกลัวว่าเส้นเลือดในสมองจะแตกตายอยู่แล้วนะเนี่ยตอนนี้เนี่ยฉันนะ อ่ะคราวนี้นักข่าวเขาก็เลยสอบถามไปยังนายอดิศักดิ์ฟักแฟงครับเป็นผู้จัดการใหญ่สหกรณ์การเกษตรคลองขลุงเขาก็ให้ข้อมูลครับบอกว่า สหกรณ์การเกษตรคลองขลุงเป็นสถาบันการเงินถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะ ก่อตั้งมานู้นนะโอ้โหตั้ง50 กว่าปีมาแล้วนะปี 2513 ทำธุรกรรมปล่อยกู้ให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกมากกว่า 3,000 รายนะ 3,300 ราย มีลูกค้าเงินฝากอีก150 ล้านนะ โดยปี 2541 ถึง 2557 ขยายธุรกิจปล่อยเงินกู้ให้สมาชิกกว่า 1,000 ล้านบาท ในปี 2559 เนี่ยสหกรณ์การเกษตรคลองขลุงก็ขอขยายเงินกู้ให้สมาชิกจากแหล่งเงินทุนก็คือธกส.แต่วงเงินกู้ เต็มจำนวน ก็จึงได้ระดมคือจะไปขอกู้ธกส.มาให้เกษตรกรกู้นั่นแหละแต่ว่าเขากู้ไปเต็มแล้วไงกู้อีกไม่ได้เนาะ ก็เลยระดมทุนจากสมาชิก400 ล้าน นี่400 ล้านบาท ต่อมาในปี 2566 ปีที่แล้ว เริ่มขาดสภาพคล่องเพราะสมาชิกสหกรณ์ประสบภัยจากพิษเศรษฐกิจราคาพืชผลตกต่ำต้นทุนการผลิตสูงและโควิดมันก็ระบาดด้วยทำให้สมาชิกส่วนใหญ่ไม่สามารถ จ่ายหนี้คืนให้กับสหกรณ์ได้ อีกทั้ง มีค่านิยม เข้าไปเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหวังจะให้เข้ามาแก้ไขหนี้แทนเกษตรกรที่ประสบปัญหา921 ราย หนี้ค้างชำระ432 ล้านส่งผลให้สหกรณ์ไม่ได้รับการจ่ายหนี้จากสมาชิกเลยขาดทุนกว่า97ล้านบาทนะ เพราะว่าถูกตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร จากผลกระทบดังกล่าวสมาชิกของสหกรณ์ขาดศรัทธาก็เลยพากันถอนเงินที่ฝากไว้อย่างต่อเนื่อง และไม่ได้เงินคืนครบจำนวนและได้บางส่วน จนทำให้สหกรณ์การเกษตรคลองขลุงขาดสภาพคล่องตามไปด้วยแล้วก็สมาชิกที่เหลืออีก1,000 รายพากันไม่ชำระหนี้คืน ทำให้ขาดสภาพคล่องหนักมากยิ่งขึ้น โดยแนวทางแก้ไขเยียวยาผู้ที่เดือดร้อนที่จะต้องเร่งดำเนินการก็คือประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งธกส.แล้วก็หน่วยงานภาครัฐ กรมส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็ทีมกฎหมายเร่งติดตามหนี้ปกติและหนี้ค้างชำระ และลูกหนี้ตามคำพิพากษาพร้อมประสานกองทุนฟื้นฟูและธกส.เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันและรองงบสนับสนุนจากภาครัฐโดยคาดว่าจะแก้ปัญหาทั้งหมดได้ภายใน31มีนาคม68หรือเร็วกว่านั้น เอาง่ายๆเลยนะ ปัญหาแทบจะทุกที่เลยนะหนูฟัง แทบจะทุกที่เลย กู้ไปแล้วก็จะเบี้ยวเขาโอ้ยไปเข้ากองทุนนู้นนี่เขาตั้งกองทุนแล้วก็มาชวนมาเข้านี้เดี๋ยวเราไปม็อบกันเราไปยื่นเรื่องให้รัฐบาลนะเคลียร์หนี้ให้เรา ไปเป็นสมาชิกเขาเสียตังค์ให้เขาแล้วก็ไม่ยอมมาจ่ายหนี้เดิม มันเป็นแล้วอย่างเงี้ยนะฟังนะเอาไปแล้วไม่มาคืนเขาจะมีเงินตรงไหนมาหมุนแล้วเจอแบบนี้เยอะนะ คุณอดิศักดิ์นี่ก็ยังบอกอีกนะบอกว่าปัญหาจากการถอนเงินของสมาชิกที่ฝากเงินและไม่สามารถถอนเงินได้ขณะนี้เกิดจากปัญหาที่ทางสหกรณ์ไม่สามารถหาแหล่งเงินทุนมาหมุนเวียนได้เพียงพอและเกิดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติพิษการเมือง สมาชิกที่เป็นหนี้ 70% เขาก็ไม่ยอมใช้หนี้เงินกู้คืนน่ะ สหกรณ์ไม่มีเงินใช้หนี้เจ้าหนี้ ซึ่งก็คือธกส.เป็นหนี้ธกส.กว่า500ล้านนะที่ไม่ได้จ่ายคืนเนี่ย ในส่วนของกองทุนฟื้นฟูที่จะเข้ามาจัดการหนี้ให้กับธกส.ก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนซึ่งเมื่อเราไม่ได้เงินกู้จากธกส.มาแก้ไขสภาพคล่องเราก็จึงตั้งกองทุนสำรองขึ้นมาจนขาดทุนสะสมสมาชิกไม่ได้เงินปันผลทำให้ขาดศรัทธาจนทวีความรุนแรงมากขึ้นซึ่งเมื่อเราออกติดตามหนี้จากสมาชิกที่ค้างชำระจนทำให้มีปัญหาการฟ้องร้องกับสมาชิกมากขึ้นจนได้เงินเข้ามาจัดการได้บ้างแล้วก็ปรับลดค่าใช้จ่ายบางส่วนลง เรายังมีทรัพย์สินที่เป็นที่ดินกว่า 10,000 ไร่ เราพร้อมจะระบายทรัพย์สินที่มีอยู่เพื่อเอาไปใช้หนี้เงินฝากที่สมาชิกเอามาฝากและมีปัญหาตอนนี้เร่งด่วนคาดว่าไม่เกิน40 ล้าน ส่วนที่ทยอยถอนไปก็ประมาณ300กว่าล้านซึ่งก็ได้มีการสื่อสารกับสมาชิกเพื่อปรับแผนคืนเงินฝากไม่ให้ส่งผลกระทบโดยจากนี้จะเร่งเปิดการเจรจาเพื่อหาทางออกกับทุกฝ่ายให้เร็วที่สุดและจะมีความชัดเจนภายใน 31 มีนา 68 แน่นอนซึ่งวันที่ 25 พฤศจิกายน 67 นี้จะพูดคุยกับ 4 หน่วยงานเพื่อหาแหล่งเงินทุนและการตรวจสอบสะสางความมั่นคง โปร่งใสโดยยืนยันว่าเรื่องนี้ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากการทุจริตนะยืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะต้องคืนไปยังสมาชิกและดำเนินการตามแผนอย่างแน่นอนในหลักซื่อสัตย์ประหยัดอดทน นะครับ พวกแกทำกันเองนั่นแล้วนะ เจอบ่อยๆเลยนะครับนะมาร้องเรียน <laughs> นะมาร้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นนี่แหละสหกรณ์การเกษตรนะครับปฏิรูปการเกษตรอะไรพวกนี้นะ เรื่องของกองทุนนะครับ สัจจะหมู่บ้านอะไรพวกนี้ กองทุนเงินออมชื่ออะไรก็แล้วแต่ของหมู่บ้านของตำบล คือบางที่เนี่ยมันก็มีการทุจริต อันเนี้ยมี นะครับแต่บางที่ ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้บริหารเขาก็ไม่ได้ทุจริต ไอ้สมาชิกเองนั่นแหละ ต้องจะโกงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่ผู้จัดการเขาบอกเนี่ย กู้ไปแล้วไม่คืนนะ ไปเข้ากองทุนฟื้นฟูเพื่อจะให้กองทุนเนี่ยเข้ามาจ่ายหนี้ให้ ตัวเองก็ไม่จ่าย ในเมื่อตัวเองเอาตังค์ไปแล้วไม่ยอมมาคืนมันจะมีเงินมาหมุนให้คนอื่นเขาได้ยังไงล่ะ หลักการมันอยู่อย่างนี้นะครับ ไอ้คนฝากนะก็ฝากอย่างเดียวไม่ได้กู้ กินดอก จะเอาดอกว่างั้นเถอะนะเอาเงินมาฝากจะกินดอกแค่นั้นเองครับอ้าวปรากฏว่าพอมีเรื่องจะต้องใช้ตังค์ ไปเจอไอ้คนกู้ไปเนี่ยมันหัวหมอเนี่ยไม่ยอมส่งคืนนะ แล้วหวังจะให้กองทุนฟื้นฟูอะไรเนี่ยมาจ่ายหนี้ให้มาล้างหนี้ให้ ไอ้เจ้าของเงินที่เขาฝากเอาไว้กินดอกเบี้ยที่เขาไม่ได้กู้ไปเนี่ยเขาก็เดือดร้อน เนี่ย ก็สมาชิกด้วยกันนั่นแหละทำให้มันเกิดปัญหา คราวนี้ทำยังไงอ่ะทำยังไง ผู้บริหาร ไม่จ่ายก็ต้องฟ้อง มากู้ไปมีหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือเปล่า นะมีใบที่ลงที่ดินอะไรค้ำไหม ถ้างั้นก็ฟ้อง ฟ้องก็ยึดมาขายทอดตลาด เนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ยไอ้คนกู้เนี่ยมันอยู่นิ่งไม่ได้หรอกครับ <laughs> มันจะไปหวังให้กองทุนฟื้นฟูมาเคลียร์มาจ่ายหนี้ให้นะก็หวังไปแต่ตอนนี้โดนฟ้องแล้วมันก็ต้องดิ้นรนก็เอาเงินก็ไปแล้วอะล่ะ สัญญาอะไรก็มีอะล่ะ นะครับเนี่ยผู้บริหารก็ต้องฟ้องนะครับผิดใจกันจะอะไรยังไงก็ช่างเพื่อไม่ให้มันกระทบ คนอื่นนี่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน นะพอฟ้องไปก็โอดโอย <laughs> ร้องสื่อร้องคนดังอะไรต่างๆนานาทั้งที่ตัวเองก็ผิดสัญญาเองนะ ถ้าหากว่าผู้บริหารเขาทุจริตจริงๆอันนั้นก่อนลุยกันให้เต็มที่นะครับ แต่เขาบริหารโดยถูกต้องโปร่งใสแล้วในสมาชิกก็จ้องที่จะเบี้ยวกันเองอย่างเงี้ยนะครับนะคนอื่นก็เดือดร้อนไปด้วยสมาชิกเองนั่นแหละก็เดือดร้อนไปด้วยเจ้าของเงิน จะให้ทำไง ถามจริงๆอภิทิตแกเป็นผู้บริหารเนี่ย แกทำไง ก็ต้องฟ้องใช่ไหม ใครที่เอาไปแล้วไม่จ่ายอ่ะก็ต้องฟ้องใช่ไหม ฟ้องเรียกเงินคืนมา จะได้ไปจ่ายเจ้าของเงินเขาหรือไม่ก็เอาไปให้คนกู้รายใหม่เขากู้ไปนะครับหลักการมันก็มีอยู่แค่เนี้ย เนี่ยอันนี้ทำยังไงมาร้องนักข่าวนะ เอาอย่างนี้ดิ ไปกดดันในสมาชิกด้วยกันนะที่กู้ไปแล้วไม่ยอมมาคืนเนี่ยพวกหัวหมอจะให้กองทุนฟื้นฟูเข้ามาล้างหนี้ให้นะแล้วไม่ยอมจ่ายนะ นี่ไปกดดันในพวกนั้นนะครับ พวกหัวหมอพวกนั้น เพราะว่ามันเป็นเงินของทุกคนน่ะ ใช่ไหมเล่า อ่ะนี่ก็ทางไหนแล้วนะ โอ้อุดรธานีนี่เขาขโมยตะแกรงในเตาเผาศพบนเมรุกันเยอะแยะเลยนะครับนะ มีใบสั่งหัวขโมย นะเอาไปทำเครื่องรางของขลังอะไรต่างๆนานานะครับนะเอาไปปิ้งของย่างของขายกัน ไอ้มังเขาบอกโอ้ยพวกขี้ยาเนี่ยนะเอาไปซื้อของเก่าเอาไปขายร้านซื้อของเก่าซื้อยาบ้ามาดูดกันช่วงนี้เหล็กมันแพง ที่อุดรธานีนี่ตอนนี้หลายวัดนะครับ นะบ้านเรานี่ก็ บรรดาผู้จัดการเมรุทั้งหลายนะเผาเสร็จแล้วเก็บให้มันดีๆเนอะ <laughs> เพราะว่าบ้านเราขี้ยามันก็เยอะเหมือนกันนะ
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรร
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับนะดำเนินรายการโดยวันชัยเมืองขุนเดชนะ หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นำรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วนะครับนะก็นำรายการจากลากันไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเพราะๆนะเอาไว้นะครับปิดท้ายรายการซะหน่อยก็อย่าลืมกันล่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรนะ กับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่100นะครับนะ1ศตวรรษนะแห่งความมั่นคงยั่งยืนนะร่วมกับพี่น้องเกษตรกรไทย ด้วยแม่ปุ๋ยคุณภาพดีนะครับนำพามาจากต่างประเทศนะแหล่งผลิตไหนและธาตุอะไรที่ประเทศไหนดีที่สุดเราเอามาผลิตให้ได้ใช้กันนะครับนะปุ๋ยเต็มเม็ดเนื้อปุ๋ยเต็มสูตรนะเนื้อปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับ50กิโลกรัม no filler นะไม่เติมสารเติมเต็มลงไปให้มันเปลืองพื้นที่นะครับนะ1กระสอบต้องเป็นเนื้อปุ๋ยล้วนๆนะไม่เอารัดไม่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะสังเกตกระสอบนะข้างๆก็จะเป็นแถบใสๆให้ได้มองให้ได้เห็นเนื้อปุ๋ยกันเลยแหละนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบถ้วนนะครับนะเอาไปใช้กันนะครับนะอยากให้ข้าวเต็มนานะครับนะออกรวงดีนะใบเขียวใบตั้งทนทานนะครับรากเดินดีนะครับผลไม้นะลูกโตติดผลดกขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเต็มต้นเลยนะครับนะอวบๆใหญ่ๆนะครับ นะขายได้ราคาดีนะไรอ้อยนี่ก็นะสูงใหญ่นะลำต้นโต นะความหวาน CCS นี่เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับขุดขึ้นมางัดขึ้นมานี่หัวนี่บิ๊กเบิ้มใหญ่ยักษ์เลยนะครับนะก็เอาไปใช้กัน ร้านค้าต่างๆนะครับนะก็บอกก็กล่าวกันนะให้รู้เนาะนะก็ไปหาซื้อหาใช้กันนะครับมีจำหน่ายหมดแหละนะครับนะก็เลือกซื้อได้เลยตามร้านค้าที่ประกาศไปนะหรือจะโทรมาพูดคุยสอบถามที่ศูนย์บริการข้อมูลของเราได้เลย 099 002 4999 นะครับ 099 002 4999 นะครับนะอ่ะวันนี้ล่ำลากันไปพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีครับ